สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับการติดตั้งแผ่น Damp นะครับบริเวณภายในห้องโดยสารนะครับในรถ Subaru Forester คันนี้ตามมาชมนะครับ เพื่อนสมาชิกครับสีฟ้าฟ้าแวบแวบโลโก้แบบนี้นะครับบ่งบอกนะครับแม่นะฮะแผ่น Damp ที่ได้มาตรฐานทีเดียวนะครับของยี่ห้อ Cariba ซึ่งมีน้ำหนักเบาจริงๆเพื่อนสมาชิก นะครับ ทุกๆรีวิวทุกคลิปนะผมขอย้ำนะฮะทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับ และทีมงานของผมนะฮะเราได้นำเทคนิคนะครับและเคล็ดลับเลยดีกว่าเพื่อนสมาชิกนะฮะเราติดตั้งแผ่น Damp นะฮะกับโครงสร้างซึ่งเป็นโลหะนะครับ นะฮะให้เขายึดเกาะกันได้ดีนะครับนี่ฮะเคล็ดลับในการสร้าง enforcement นะครับบริเวณทั่วแผ่น นะไม่ว่าเป็นการซับเสียงนะครับตรงนี้จะเป็นโซนบริเวณเบาะหลังนะเพื่อนสมาชิก เห็นนะนิ่งจริงๆนะครับการซับเสียงเขาปึบๆเลยอะ แล้วรวมไปถึงนะครับนี่ เพื่อนสมาชิกว่าจะเป็นช่องน็อต ผมถอดเนี่ยดูไปเลยเนี่ยเห็นไหมครับ โดยทางทีมงานของผมนะผมบอกได้เลยนะครับเราจะหลีกเลี่ยงคัตเตอร์นะครับ มาคว้านมากรีดมาแยงมาอะไรอย่างนี้ไม่เอานะผมบอกไม่มีเลยนะครับผมบอกได้เลย นะครับ เรามีตัวเจาะช่องเป๊กโดยเฉพาะนะครับส่วนที่เดียวในการเก็บงานเห็นไหมครับทุกอย่างอุปกรณ์ระบบไฟนะครับใช้งานได้ปกติทีเดียวสวยนะครับการเก็บงานการไวสายนะครับผมขอชมทีมงานOverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ การติดตั้งนะรถแต่ละรุ่นก็มาตรฐานเดียวกันจริงๆและรวมไปถึงเจ้าตัวนี่ ผมมาพูดถึงส่วนที่2ซุ้มล้อนะครับส่วนแรกไปแล้วส่วนที่2กันบ้าง บริเวณนี้คือแทบจะเป็นสิ่งสำคัญเลยเพื่อนสมาชิก นะครับ เวลารถเคลื่อนตัวบนท้องถนนจะมีเสียงสะท้อนนะครับเวลายางบดกับถนนนะครับเสียงที่ขึ้นมาเนี่ยเราต้องเน้นนะครับให้แผ่น Damp นะฮะควบคุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุด นะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเราเห็นนะครับบ่งบอกเลยว่าแผ่น Damp ตรงนี้นะครับความยืดหยุ่นตัวเขาสูงขึ้นรูปขึ้นลายตามโครงสร้าง นะครับและการซับเสียงเป็นยังไงอ่ะก็เป็นแบบ โอ้โห แหมอันนี้ <laughs> นิ่งนิ่งมากเลยนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกให้อันนี้ผมให้แล้วสวย นะครับ แม่บ้านหรือว่าเด็กๆลูกๆนะครับคุณพ่อขับรถไปเถอะนะฮะ นะครับเสียงเงียบจริงๆนะผมบอกได้เลยนะครับเสียงสะท้อนนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ ส่วนที่3นะครับผมขออ้อมนิดนึงนะครับผมจะมาพูดถึงนะครับบริเวณหลุมยางอะไหล่กันบ้าง นะครับ เพื่อนสมาชิกครับเพื่อนสมาชิกสังเกตนะฮะว่าทีมงานของผมนะครับเราใช้ Damp ชน Damp ในการต่อของเขานี่คือมองแล้วแบบภาพนี่แบบคือเนียนสวยนะการเก็บงานนี่คือไม่ต้องพูดถึงงานเนี้ยบๆสวยๆโชว์ได้โชว์นะผมบอกได้เลยตรงนี้มาร้านผมจบนะครับผมบอกได้เลย นะครับไม่ใช่มาแล้วผมมาติดแล้วนะครับจะลอกจะล่อนจะมาดึง ออกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใช้ได้ยาวนะฮะผมบอกได้เลยนะครับแล้วรวมไปถึงนะครับนี่ เดี๋ยวตากล้องนะเดี๋ยว ผมรบกวนนิดนึงนะครับแพนไปดูนะครับนะกล้องเดินไฟตามนะครับไฟติดๆหน่อย นั่นแหละครับเห็นไหมครับนี่ครับผมชี้ดูเพื่อนสมาชิกดูสิครับทีมงานOverhronSound ราชพฤกษ์ ครับเราควบคุมพื้นที่นะครับบริเวณนะครับด้านใน เห็นไหมครับ งานดีๆสวยๆเนียบๆแบบนี้นะครับชัดเจน ครับการเดินสายของเขาให้อันนี้ให้ทีมงานผมเลยนะครับ สำหรับการติดตั้งแผ่น Damp นะครับบริเวณโซนด้านหลังนะครับภายในผู้โดยสารนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับ